เธอเท่านั้นยังคงรอแค่เธอเท่านั้นรอแค่เธอคนเดียวเท่านั้นเมื่อไรจะกลับมารักกันเพียงเดียวแค่เธอเท่านั้น และจะรักแค่เธอเท่านั้นไม่ว่านานเพียงใดนานเท่าไรฉันก็จะรอติดเธอให้กลับมา
อ้าววีไปข้างนอกเหรอระวังโควิดนะ
ครับ
นี่ลูกเธอเหรอ แต่งตัวแบบเนี้ยเป็นกระเทยหรือเปล่า
เฮ้ยนี่มันศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะ
โอ๊ยเธอเด็กสมัยนี้ก็แต่งตัวอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ
สมัยเราผู้ชายที่ไหนก็ใส่กระโปรงกัน แต่งตัวอะไรตลกทำตัวแมนๆให้มันสมกับเป็นผู้ชายหน่อยสิลูก
ผมจะแต่งอะไรมันก็เรื่องของผมถ้าป้าจะเป็นลมเดี๋ยวเอายาดมให้ไหมครับตัดสินคนอื่นมันคงเป็นเรื่องที่ป้าถนัดขอโทษนะครับแต่นี่มันสิทธิ์ของผมแต่งตัวแบบนี้เขาเรียกสไตล์ androgynous การแต่งตัวไร้ขีดจำกัดแบบไม่มีการแบ่งเพศสิทธิแสดงออกโลกทั้งโลกเขา open เฮ้อผมละปวดเหตุต้องมาสอนมนุษย์ป้า ขอบคุณนะครับที่กล้าสอนผมแต่เก็บไว้สอนตัวเองนะครับ รีบไปก่อนนะแม่